สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาชมสวน มังคุด สวนเกษตรไสวครับ ความเป็นมาการปลูกมังคุดนี่ก็ปลูกแซมในสวนยาง ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ คือว่าทางราชการก็ไม่อนุญาตให้ปลูก แต่ผมแอบปลูกนะครับ ก็มีอายุมาให้ผลผลิตมา 30 ปีแล้วครับ มังคุดของผมนี่ ได้รับคำถามจากพี่น้องเกษตรกรเสมอนะครับว่า ทำไมต้นเตี้ย ลูกเรี่ยดินอย่างเงี้ย ผมทำยังไง ด้วยวิญญาณของนักส่งเสริมเนี่ยผมก็ขอกราบเรียนว่า มังคุดผมเนี่ย ได้ทำการท็อปยอดหรือว่าตัดยอดที่สูงจากพื้นดิน เพราะนั้นการเก็บเกี่ยวนี่จะไม่มีปัญหาเลยครับสวนผมนะสามารถเดินเก็บเกี่ยวได้เลยโดยไม่ต้องขึ้น ต้นนะฮะ ไม้สอยมังคุดนี่สัก 5-6 เมตรนี่ก็สามารถเก็บหมดได้ทั้งต้นแล้วครับ ปีนี้ก็ถือว่าผลผลิต ออกมาสวยงามมาก ทำไมถึงสวยงาม ก็เพราะ ธรรมชาติเอื้ออำนวยนะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราเนี่ย ธรรมชาติฝนฟ้าอากาศเอื้ออำนวยความชื้นสูง ฝนตก เกือบจะทุกวัน เมื่อฝนตกแล้วเพลี้ยไฟ ไรแดงเนี่ยที่จะระบาดทำให้เป็นมังคุดผิวลายนี่ ก็ไม่ปรากฏในสวนในขณะนี้นะครับ ส่วนการดูแลขั้นพื้นฐานต่างๆก็พยายามใช้สารชีวภาพ สารอินทรีย์แล้วก็ ผสมผสานครับแต่ว่าอินทรีย์ทั้งหมดก็ไม่เชิงนะครับเพราะต้องใช้สารเคมีบ้าง บางช่วงของการเจริญเติบโตเช่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงขยายผล เพิ่มขนาดผลผลิตและก็เพิ่มรสชาติ ให้ตรงตามสายพันธุ์ สวนเรายังไม่หยุดนิ่งนะครับ ยังทำไปเรื่อยๆ พื้นที่ว่าง เราก็ยังปลูกแซมด้วยพืชตามกระแสครับ ขณะนี้เราก็ปลูก มูซันคิงนะ มูซันคิงเพิ่งปลูกลงไปตามกระแส แต่มังคุดปีนี้นะฮะถ้าที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองมาเนี่ยครับ ก็เราส่งออกไปแล้วทั้งหมด 9,000 ล้านบาทนะครับ ประเทศใน เอเชียทั้งหมดนี่นิยมบริโภคมังคุด แล้วก็ปลอดภาษี แต่ในพื้นที่นี้ปรากฏว่า เกษตรกรยังถูกกดราคา ปีนี้ก็เป็นที่น่ายินดีฮะ ทางนายกสมาคม ส่งผลไม้ ส่งออก ซึ่งเป็น คนสุไหงโกลก มีสำนึกรักในบ้านเกิดครับ ก็ได้มา ประชุมชี้แจงกับพี่น้องชาวสวน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นการพัฒนาที่มีความต้องการมานานแล้ว ผมในฐานะที่ อยู่ในวงการสวนมานาน ก็ขอให้กำลังใจนะครับ สวนผมนี่มังคุดเรียติดดินนะครับ ท่านดูได้เลยครับนี่ ติดถึงพื้นดินเลยครับ ดูครับ หญ้านี่เป็นญาติกับผมนะครับ หญ้าหมายถึงวัชพืชนี่ ผมจะปล่อยวัชพืชไว้ นอกรัศมีทรงพุ่มนะครับเพื่อสงวนความชื้น สวนไม่มีการรดน้ำแล้วครับ อาศัยธรรมชาติอิงธรรมชาติ ถือว่า หญ้าคือผ้าห่มคลุมดินนะฮะ เนื่องจากพื้นที่สวนถูกน้ำท่วมหลายรอบก็นำความอุดมสมบูรณ์ ในแม่น้ำลำคลองจากภูเขาเทือกเขาบูเกตเวเนี่ย มาสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับ พื้นดิน โคนต้นมังคุดนะครับ ในเมื่อน้ำท่วมปรากฏว่า ไส้เดือนไม่มีที่อยู่อาศัย ก็เลยมา อยู่อาศัยที่โคนต้นทำให้โคนต้นนี้สวยมากนะครับ ท่านสังเกตดู ก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาน้องหมาทั้งหลายมานอนกันเต็มนะ นี่อุโมงค์นะฮะนี่คืออุโมงค์ มังคุดนะครับอุโมงค์สวนมังคุดนะครับ สามารถวิ่งรถ พ่วงรถอะไรนี่ ได้ตลอด สะดวกในการเก็บเกี่ยว นะครับ เอาละครับใช้เวลามาพอสมควรนะฮะ ก็ ให้ท่านดูเพื่อเป็นกำลังใจ กับ ผู้ที่จะพัฒนาคุณภาพมังคุดนะครับ ขอให้กำลังใจทุกๆท่านนะที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการพัฒนามังคุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นที่ไกลปืนเที่ยงอย่าง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ สวัสดีครับ